สวัสดีครับลูกเพ
สวัสดีค่ะลูกเพจมนุษย์ลูกแม่เคสน้องคูเปอร์และก็น้องเลล่าค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปแปรงฟันกันค่ะ
จ
แม่ๆรู้ไหมคะว่าการแปรงฟันเนี่ยนอกจากเลือกแปรงสีฟันที่ดีแล้วการเลือกยาสีฟันที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะแล้วก็ใช่ว่ายาสีฟันเด็กทุกยี่ห้อเนี่ยจะโอเคหมดนะคะแม่เคสเนี่ยลองมาหลายยี่ห้อแล้วแต่บอกเลยว่าใช้ได้จริงเพียงแค่ 2-3 ยี่ห้อเท่านั้นเองค่ะมาค่ะวันนี้นะคะแม่เคสจะมาแชร์เทคนิคการเลือกยาสีฟันที่เหมาะกับลูกๆให้ดูกันค่ะไปเลย
1. ควรเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1000 ppm ตั้งแต่ฟันซี่แรก จะได้ช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ไม่มีรสชาติเผ็ดและไม่มีน้ำตาล มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และไม่ใช่กลิ่นที่มาจากน้ำหอม และ 4. ต้องไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายกับลูกน้อย อาทิเช่น สารชะล้างและทำฟอง ซัลเฟต กลูเตน ไทรโคซาน พาราเบน และสารขัดฟัน
เห็นหลายๆข้อแบบนี้ก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะคะยาสีฟันที่ดีก็มีอยู่ค่ะนี่เลยอย่างที่แม่เคจะแนะนำอันนี้เลย
ยาสีฟัน Godmami Mild First Toothpaste มีฟลูออไรด์ 1000 ppm ไม่มีน้ำตาลและใช้ซอร์บิทอลซึ่งเป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของเมลอนญี่ปุ่น โดยไม่ใช้กลิ่นจากน้ำหอมด้วยค่ะ ที่สำคัญไม่มีสารเคมีที่คุณแม่กังวล เพราะว่าไม่มีสารชะล้างและทำฟอง ปราศจากซัลเฟต ไม่มีกลูเตน ไม่มีไทรโคซาน ไม่มีพาราเบน และไม่มีสารขัดฟัน น้องๆจึงกลืนได้ เพราะไม่มีอันตราย ที่สำคัญใช้ได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกเลยค่ะ
แล้วจะให้ดีนะคะก็ควรจะแปรงฟันแบบแห้งด้วยถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาสอนค่ะไปเลยกันดีไหมคะไปแปรงฟันกันเลย
โดยก่อนแปรงนะคะ ไม่ต้องบ้วนปาก และก็ไม่ต้องเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำหลังบีบยาสีฟัน หลังแปรงนะคะ ก็ไม่ต้องบ้วนปาก บ้วนแค่ฟองออกก็พอค่ะ ส่วนน้องเล็กๆ อย่างน้องเลล่าเนี่ยก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดฟองออกก็พอค่ะ ที่สำคัญควรให้น้องๆงดน้ำและอาหาร 30 นาทีหลังแปรงฟันด้วยนะคะ
เห็นไหมคะจะทำให้ลูกฟันสวยฟันดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพียงแค่มียาสีฟันที่ดีแล้วก็แปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่เคสขอตัวไปอ่านนิทานให้น้องๆฟังก่อนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย